บันไดมาเห็นห้องข้างๆ มาเลข 307 ประตูแง้มเอาไว้ปิดไฟเหมือนเดิม ทำให้ผมมั่นใจเลยว่า ห้องนี้ไม่มีคนอยู่ชัดเจน ผมเลยอยากรู้ว่าห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า เลยเอาสายตาเพ่งไปที่ช่องประตูที่ถูกแง้มเอาไว้ในขณะที่ผมอยู่ตรงพักเท้า สายตาผมก็พอดีกับลูกบิดประตู สายตาก็ไปสะดุดลูกบิดประตูว่ามันมีอะไรเป็นเส้นๆสีขุ่นๆแต่มองไม่ชัด เพราะหลอดไฟจากทางเดินมันส่องสะท้อนกับลูกบิดประตู ระหว่างนั้นผมก็เดินไปด้วย จนเดินไปใกล้ๆจนเห็นว่าเป็นสายสิญจน์คล้องทับกันเป็น10เส้นเลย ผมอุทานในใจอะไรวะเนี่ย ยังไม่เลิกความพยายาม ผมเริ่มเอาสายตามองลอดเข้าไปในห้องจากประตูที่ถูกแง้มเอาไว้ แต่ประตูมันถูกแง้มเอาไว้นิดเดียว เลยมองไม่เห็นถึงกลางห้อง ผมเลยเอามือผลักประตูเบาๆ แต่มันแข็งมากๆ เหมือนไม่ได้โดนใช้งานมานาน ผมเลยเพิ่มแรงผลักประตูก็เริ่มเปิดออกมากขึ้น พร้อมเสียงดังเอียด